อันนี้เป็นพี่สาวหรือน้องสาวน้องฝนนะครับเหมือนน้องสาวน้องฝนนะ
เออว่า อันนี้หนูเลยค่ะไม่แน่
อ้าวอยากจะไปใช้ชีวิตอยู่สักปีสองปีแต่ว่าต้องมีคนมาอยู่เป็นเพื่อนด้วยนะไม่คิดเลยว่าสะพานไม้แบบนี้ก็ทำให้ดูดีมีออร่าได้ทันทีเลยวันนี้ทำแกงอะไรมากินครับเนี่ยทำไมใครช่างใจร้ายอย่างนี้พาฝนมาตากแดดได้ยังไงถือว่าเป็นวิถีชีวิตที่ดีงามโอ้โหครับเป็นบ้านเก่าๆจริงๆเลยบ้านหลังคาจากครับเสมอกับ ถนนเลยครับ การเดินทางของเราครับยังอยู่บนเส้นทางการเดินทางที่ต้องมาเรียนรู้ที่เทิดไทยกันต่อ กับการที่จะให้ น้องน้ำฝนพาไปท่องเที่ยวยังสถานที่ท่องเที่ยว ภายในบริเวณโซนที่ เป็นตัวชายแดนไทยเมียนมานะครับ แต่ว่าก่อนออกไปเนี่ยน้องน้ำฝน ให้คุณแม่มาเก็บผลไม้ที่ขึ้นเองธรรมชาติ ขึ้นเองตามธรรมชาติภายในป่าเนาะ
ค่ะ
ลูกอันนี้เขาเรียกว่าลูกอะไรเอ่ย
ภาษาภาษาไทยนี่ไม่รู้ค่ะ
แต่เป็นภาษาของคน ลาหูนี่คือ
ลาหูเขาเรียกว่างาเม่นสิ
รสชาติจะเปรี้ยวๆไหม
เปรี้ยวมากค่ะถ้าใครง่วงนอนนี่ตื่นเลยค่ะ
ตาสว่างเลย
ค่ะ
แล้วเอาไปทำอะไรกินครับอย่างเงี้ย
เอาไป เอาไปจิ้มน้ำจิ้มหรือว่าไป
พี่
จิ้มกินน้ำพริกเดี๋ยวนี้ค่ะ
ชิมน้ำพริกนะพี่ชิมหน่อยได้ไหมครับพี่กำลังดูว่ามันเป็นคล้ายๆกับ เม็ดน้ำเยี่ยวไหมนะครับแต่ไม่น่าใช่ถ้าเป็นน้ำเยี่ยวมันจะเป็นลูกสีดำๆเวลาสุก นะครับ อือหือ
<laughs> เปรี้ยวมาก
เปรี้ยวดีแต่ว่าเม็ดมันอะจะแข็งๆแต่ว่ามันเป็นเม็ดเล็กไง มันก็จะกรุบๆนะครับอย่างที่เห็น ก็ถือว่าโอเคแหละนะครับ
ค่ะ
นะ ก็เดี๋ยวเราเก็บผลไม้ตรงนี้ให้แล้วเสร็จครับที่เหลือไปดูเรื่องราวการทางวันนี้ต่อนะครับ น้องน้ำฝนแล้วก็คุณแม่จะพาผม ไปที่นั้นผมก็จะตามใจน้องน้ำฝน เพราะวันนี้เธอคือนางเอกที่ทำให้ผมอินไปกับเส้นทางการทางในวันนี้ที่อยู่ที่เทิดไทยนะครับ สุดยอดการเดินทางครั้งนี้ครับนี่เลย นะเดี๋ยวไปเจอกันต่อนะครับ คุณแม่ขอรู้สักกำเนาะ นี่คือเวลาเอาก็คือแต่อย่างนี้เนาะ เอาไป อยู่ในป่าก็ต้องกินของป่า อือ สุดยอด มารอนางเอกกำลังเปลี่ยนเสื้อผ้าครับไม่รู้ว่าเสร็จหรือยัง เอออ่าอ่าอ่าโทษทีครับเห็นน้องฝนไหมครับเมื่อกี้น้องฝนใส่ชุดไอเนี้ยเอ่อชุดชุดชุดลาหูครับเห็นไหมครับ เห็นไหม
<laughs> เห็น
อ่ะอันนี้เป็นพี่สาวหรือน้องสาวน้องฝนนะครับเหมือนน้องสาวน้องฝนนะ
เออว่า อันนี้หนูเลยค่ะ
อ้าว น้องฝนเนาะ
ค่ะ
โอ้โหทำไมสวยขนาดนี้ สวยจนพี่จำไม่ได้เลย พี่ลืมบ้านเลขที่เลยอ่ะ <laughs> คนนี้กลับบ้านไม่ถูกแล้วหลงอยู่ที่เทิดไทย ว่าทำไมสวยขนาดนี้ปกติใส่ชุดอย่างนี้ป่ะเนี่ยหรือว่าจะพอไปเที่ยว
เฉพาะไปเที่ยวค่ะ
อ๋อพรุ่งนี้ไปเข้าป่าแต่งชุดอย่างนี้ไปเข้าป่าได้ไหมครับ
เดี๋ยวนี้นี่เข้าป่าไม่ได้ค่ะเดี๋ยวผู้ชายมันชูเอาขั้น
อ้าวน้องเขาว่าใครเดี๋ยวผู้ชายมาจุดมีผมอยู่คนเดียวอ่ะสิน้องเขาดูผมเป็นคนอย่างนี้ได้ยังไงหน้าตาออกจะเรียบร้อยนะโอเคเดี๋ยวพาน้องไปเที่ยวดีกว่านะมีสาวงี้ไปเที่ยวก็พาไปกินข้าวได้แหละนะเฮ้ยนะเฮ้ยเฮ้ยไปดีกว่าคอนเทนต์เราต้องแบบนี้แล้วตกลงจะพาพี่ไปไหนจ้าน้องน้ำฝน
เดี๋ยววันนี้พาไปดูที่ห้วยกาดค่ะ
เป็นอะไรห้วยกาด
เป็นหมู่บ้านสมัยเก่าๆบ้านเก่าๆค่ะพอดูแถวเทือกไทยนี่หาดูยากมากเลยค่ะเพราะตอนนี้
อ๋อ
ไม่ค่อยมีแล้วค่ะแบบนั้น
อ๋อไม่ค่อยมีเลยนะมีเฉพาะ
ค่ะ
ที่ห้วยกาดนะ
ค่ะห้วยกาดค่ะ
แต่ว่าพี่อยากไปดินเนอร์แบบในเมืองร้านหรูๆสักร้านเงี้ยจะมีโอกาสไหมเนี่ยแต่งชุดอย่างเงี้ยเข้ากับหน้าตาพี่มากเลยอ่ะมีสาวสวยแบบเงี้ยน้องบอกพี่จะไปไหม <laughs> แต่แต่ว่าเออลอยลอยกระทงอย่าลืมนะจ๊ะพี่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 ทำตัวให้บ้างแล้วลอยกระทงไปกับพี่นะ
ค่ะ ได้ค่ะ
โอ้ยน้ำตาจะไหล <laughs> ลอยกระทงปกติเขาลอยกันวันไหนรู้ปกติที่นี่เขาลอยเร็วจังพี่ไม่เข้าใจทำไมอ่ะเขารู้พี่มาใช่ไหม
<laughs> น่าจะประมาณนั้นค่ะ
เขารู้พี่มาก็เลยเออก็เลยจัดงานลอยกระทงเร็วเลยผมก็เลยชวนสาวไปลอยด้วยกันเลยนะป่ะ
ค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวบ้านห้วยกาดครับก็เดี๋ยวน้องน้ำฝนจะพาไปเที่ยวผมก็ไม่เคยมาครับก็ไปดูบ้านเก่าๆไปว่ากินข้าวหรือร้านอะไรที่แบบมันดูดีเหมือนกับน้องอะนะที่ซาแต่งตัวสวยๆมากับผมก็ต้องจัดให้น้องหน่อยนะเดี๋ยวจะหาว่ามามาไม่มากับป่าแน่ป่าแน่ก็ขี้โมเงี้ยแน่ <laughs> ตอนนี้ก็โมได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปก็นั่งกินมาม่าต่อครับถึงห้อง <laughs> โอเคเดี๋ยวเจอกันครับเส้นทางการเดินทางที่เราออกมาจากตัวเทิดไทยนะครับจะเป็นเส้นทางที่ขึ้นเขาลาดชันเลยครับแล้วก็จะมีป้ายบอกอันนี้คือบ้าน
นาโตค่ะ
เป็นหมู่บ้านของคน
คนอาขาค่ะ
คนอาคาจริงๆแล้วตามเส้นทางนี้ก็จะมีทั้งอาคามีทั้งไทยใหญ่หมดเลยเนาะ
ค่ะมีหมดเลยค่ะ
โอ้นะ
ค่ะ
ก็ตอนนี้คือเราอยู่ที่เส้นนาสองนะครับแต่ว่าผมไม่ได้มองหมู่บ้านเลย <laughs> ผมมองพรีเซนเตอร์เดียว
<laughs>
ทางก็ไม่มองเลยอ่ะโอเคลุ้นไปพร้อมกันว่าจะถึงที่ไหนดี <laughs> ได้ไหมพี่ขออนุญาตมองคนพรีเซนเตอร์ได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้ค่ะเอาละตัวใครตัวมันละแต่ทางก็ดูดิดูทางก่อนดูทางดีกว่าทางลงเขาอะคดไปโค้งมาเนี่ยโอ้
แต่ แต่ คน
นี่หมู่บ้านอะไรเนี่ย
เป็นหมู่บ้านเมืองสองค่ะ
เป็นชุมชนคนไทยใหญ่เนาะ
ใช่ค่ะไทยใหญ่
อ๋อบ้านหนึ่งสองครับโอ้
เป็นไทยใหญ่
ที่นี่ก็จะเจริญหมดแล้วเนาะ
ค่ะสมัยก่อนไม่ใช่แบบนี้ค่ะ
สมัยก่อนเป็นแบบไหนเล่าให้พี่ฟังหน่อยได้ไหมครับ
เป็นสมัยก่อนนี่เป็นแค่หญ้าคาหมดเลยถนนก็ไม่ได้เป็นแบบนี้ค่ะ
ลาดยางเออ
ค่ะตอนนี้เปลี่ยนตอนนี้ก็คือเจริญหมดแล้วก็คือบ้านก็หญ้าคาแล้วก็อย่างนี้ก็เริ่มไม่มีหายหมดแล้วค่ะ
อืมคืออยากมาดูวิถีชีวิตเดิมๆไม่ได้แล้ว
ค่ะ
ต้องไปบ้านน้องน้ำฝนพี่ก็จะตามไปถ้าน้องชวนพี่ก็ไปแล้ว <laughs> เออเอาโอเคเดี๋ยวเราเดินทางไปดีกว่านะครับบ้านที่น้องกำลังแนะนำให้เราไปเที่ยวเนี่ยก็คือจะมีอะไรผมก็อยากรู้ครับว่าที่บ้านเก่าๆเนี่ยยังมีอยู่จริงไหมนะครับตามคอนเทนต์การเดินทางของผมเลยครับไปให้สุดแล้วหยุดที่
อยู่ที่ไหน
หยุดที่น้องน้ำฝนไงครับ อยู่ที่พี่อันแน่ดูว่าคอนเทนต์พี่คอนเซ็ปต์พี่อย่างนี้เอ้าเดี๋ยวขึ้นเขาก่อนนี่นี่นี่อย่ามัวแต่มองสาวๆดูทางก่อนเดี๋ยวจะหาโมดูฟังเสียงเครื่องยนต์ดิ
ค่ะ
โอ้โหนี่อ่ะโอเคถ้าตามทางก็เป็นแบบนี้ใช่ไหม
ค่ะจะเดี๋ยวจะขึ้นจะสูงกว่านี้อีกนิดนึงค่ะ
อ้าว อ๋อเดี๋ยวจะสูงกว่านี้อีกเหรอ
ค่ะ
มีน้องน้ำฝนสูงแค่ไหนพี่ก็จะไปให้ถึง ได้อยู่เนาะ
ได้อยู่ค่ะ
อ่าไป น้องเอกว่าไงแล้วก็ว่าตามนั้นนะครับเดินทางครับเราเดินทางมาถึงจุดที่เป็นบริเวณโซนที่เขาทำนากันครับแล้วก็ผมสะดุดตากับวิวสวยๆของสายน้ำที่พัดผ่าน บริเวณเส้นทางที่เขาทำนาตัวนี้สวยมากนะครับผมก็เลยให้น้องน้ำฝนเนี่ยมาเกี่ยวข้าวอีกทีหนึ่ง ชุดนี้นะไหวไหม
ชุดนี้ชุดนี้เกี่ยวข้าวได้ไหมล่ะค่ะ
อ๋อไม่ไหวนะ
ค่ะ
คือมาดูบรรยากาศดีกว่านะเพราะว่าเขากำลังเกี่ยวข้าวอยู่แล้วเขาก็กำลังกินข้าวกลางวันด้วย
ค่ะใช่ค่ะกำลังเราพัดพัดพัดอยู่ค่ะ
อย่างนี้เขาจะ พักอยู่นะ
ค่ะ
แต่ชอบวิวน้ำมากเลยน้ำที่นี่เยอะมากครับ นี่ มาถ่ายรูปเลยนะครับ <laughs> กินข้าวอยู่ปะ เขาไม่ว่าหรอกนะ
ไม่ว่าค่ะได้อยู่
เขาเห็นคนหน้าตาดีมาเขาก็โอเคเชิญเลยค่ะ หมายถึงน้องฝนน่ะหน้าตาดี คือบรรยากาศดีมากเป็นริมน้ำที่ผมบอกเลยครับโอ้โหน่าสนใจมากนะครับ เส้นทางที่จะเดินทางไปไปฝั่งกันนู้นมันจะมีสะพานอยู่แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นสะพานตรงไหนอาจจะเป็นสะพานตรงที่เราเห็น
สะพานข้างบนนี้ค่ะ
ปะฝน
สะพานนี้จะไปตรงนั้น
ได้นะโอ้โหและนี่คือเส้นทางที่เราจะไปหัวแม่คำคือชายแดนไทยเมียนมาด้วยนะ
ใช่ค่ะ ใช่
เรื่องเรื่องคือผมอยากไปเห็น ฝั่งประเทศเมียนมา ถึงจะไม่ได้ไปวันนี้อาจจะได้ไปวันหน้าก็ได้นะ
<chuckles> ค่ะ
อยากจะไปบ้านน้องฝนน่ะอยากจะไปใช้ชีวิตอยู่สักปีสองปีแต่ว่าต้องมีคนมาอยู่เป็นเพื่อนด้วยนะ
ไม่แน่ โอ้ยไม่มีน้ำไม่มีไฟจะไปอีกได้เหรอคะ
ได้ถ้ามีน้องฝนอยู่พี่ก็ไปได้หมดแหละ
<laughs>
เดี๋ยวไปทำอะไรกินแค่นั้นแหละ
<chuckles> ค่ะ
ที่นู่นเขาก็ปลูกข้าวอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะน้ำฝน
ปลูกค่ะปลูกแล้วก็ข้าวนี่ ข้าวนี่มันก็จะเป็นแบบเตี้ยๆหน่อยมันจะอีกแบบหนึ่งค่ะ
จะไม่สูงอย่างนี้เนาะ
ค่ะจะไม่สูงอย่างนี้ค่ะเตี้ย
อืมจ้ะ โอ้โหนะ ชอบมากเลยสาวสวยนะกับธรรมชาติมันเป็นภาพที่ช่างงดงามตระการตาและทำให้ทุกคนเริ่มอิจฉาผมแล้วนะ ถ้าจะเดินอย่างนี้ทั้งวันไหวไหมพี่ก็อยากเดินอย่างนี้ทั้งวันเลย
เดินอย่างนี้ทั้งวันก็ได้
<laughs> นะไม่ต้องไปแล้วนะอยู่ตรงนี้แหละนะเดี๋ยวข้ามสะพานไปดูบรรยากาศภายในทุ่งนาที่เขากำลังกินข้าวกันก่อนนะครับ
<chuckles> ใช่ค่ะ
เนี่ยสะพานก็จะเป็นสะพานไม่แน่ใจว่าเขาเดินกันได้หรือเปล่า โอ้ดูสะพานเป็นสะพานไม้ครับที่ชาวบ้านชาวช่องเขาใช้กันนี่ครับ ลองชม สุดยอดมากเลยอะนะเดี๋ยวจะให้สาวสวยเดินข้ามสะพานนะครับว่าเธอจะ มี ช่วงท่าที่อ่อนช้อยขนาดไหนเดี๋ยวรอชมโอ้ดูนาข้าว สุดจัดประหลัดบอกลองดูอ๋อ ทุ
จะรอดไหมคะ
รอสิจ๊ะ
<chuckles> ไม่ใช่แล้ว
เป็นภาพที่ช่างไม่อยากจะลดละสายตาออกจากสะพานเลย ไม่คิดเลยว่าสะพานไม้แบบนี้ก็ทำให้ดูดีมีออร่าได้ทันทีเลย เมื่อมีนางแบบมาเดินแบบนี้
น่ากลัวมาก
เราจะไปดูเขากินข้าวจริงๆแล้วเนี่ย
ค่ะเดี๋ยวจะพาไปดูค่ะ
เออ นะ พี่ก็ไม่รู้ว่าคนที่นี่เขาเป็นคนอะไรอ่ะ แต่ข้าวเนี่ยเหลืองแบบอลาม มากๆเลย อย่างเงี้ยคือใกล้จะเกี่ยวได้แล้วใช่ไหมครับ อย่างเงี้ย
ใช่ค่ะอันนี้คือเก็บได้แล้วค่ะ น่าจะต้องรออีกวันสองวันค่ะ ก็เคยจะได้เกี่ยวค่ะน่าจะเป็นคนลาหูนะคะประมาณนี้
นานถึงจะได้เนาะ หรอ
ค่ะน่าจะเป็นคนลาหูค่ะดูแล้ว
รู้ได้ยังไงอ่ะ
เพราะว่ามาแถวนี้มาเป็นปั๊มอาหารค่ะ
หรอ
ค่ะเพราะจะมีแต่คนลาหูอยู่แถวนี้ค่ะ
อืมป่ะ
ตอนนี้เขามองเขาคิดว่าเราแปลกคนแปลกมาทำอะไร
แสดงว่า อ๋อเขารีบหนีกันหมดเลย กินข้าวกินข้าวอิ่มทันทีเลย นู่นนะออกออกจาก ที่กระท่อมแล้วนะครับ เมื่อกี้คือเราอยู่ฝั่งนี้เห็นไหมครับเนี่ยเราจะข้ามน้ำมาก็ มันก็ลึกอยู่แหละนะ ผมไม่อยากให้ชุดน้องเขาเปียกก็เลยข้ามสะพานมาครับ จะไปดูเขาตีข้าวในรูปแบบของคนลาหูดีกว่านะครับนะ ทุกคนอิ่มทันทีเลย สวัสดีนี่อะไรนะ
สวัสดีเนี่ยบูย่า
<laughs> เนบูย่าล่ะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวลองชมนะครับ ว่าจะได้ดูเขาตีข้าวเปล่า
สวัสดีต้องพูดว่าสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีก็สวัสดี
ขออนุญาตมามาดูตีข้าวหน่อยนะครับ เขาเห็นสาวๆสวยๆที่เขายิ้มให้และหนุ่มๆที่นี่ <laughs> อันนี้เพิ่งกินข้าวก็เสร็จแล้วครับ
กินข้าวเถอะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอถ่ายแล้วนะครับ โอ้มีผักกูดด้วยเนาะ
ค่ะได้ลูก
อ๋อวันนี้ทำแกงอะไรมากินครับเนี่ย
แกงผักค่ะ
อาที่นี่เป็นคนลาหูไหมหรือคนไต
เป็นคนไทยใหญ่ค่ะ
ไทยใหญ่
จริงอะเคยเคยคุ้นคุ้นเสียงผมบ้างไหมครับ ใครก็ไม่รู้
คนคนที่คุ้นอยู่ค่ะ
อ๋อเอาเคยได้ยินใช่ไหมครับ <laughs> เอ้ยโถมีคนรู้จักแล้วน้องฝนโทน้องฝนไทยพี่แล้วพี่ไทยเป็นคนไทยใหญ่
หนูไทย หนูไทยผิด
พูดเล่นพูดเล่น
เกี่ยวเป็นคนละหู
ขอตัวยีนหน่อ อ่าโอเค ตรงนี้เป็นโซนคนไทยใหญ่ครับ ที่เขากำลังจะฟาดข้าวครับ ไม่ต้องอยู่เชียงตุงก็สามารถดูที่วิถีชีวิตของชาวไทยใหญ่ได้ครับ ซึ่งเขาเก็บเกี่ยวผลผลิตข้าวเรียบร้อยแล้วเขาก็จะมากองแบบนี้คล้ายๆกันเลยนะครับ เราเคยไปดูอยู่ที่เชียงตุงนะครับ วันนี้เรามาอยู่ที่ เทิดไทยก็ได้เห็นนะครับนะ วิธีการฟาดข้าวก็จะใช้เครื่องที่แบบฟาดแล้วก็จะใช้ตัวที่ดึงข้าวมาครับนะ แล้วเขาก็จะเอามาตั้งแบบนี้เห็นไหม เดี๋ยวเขาจะฟาดข้าวนะครับปุ๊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 บนะ เคยทำอยู่แต่ทำไม่เป็นหรอกนะ ต้นข้าวเกี่ยวแขนเป็นลายหมดเลย ขอตัวหน่อยเนาะ
สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับ ขอตัวอีนิด
เออไม่เป็นไรครับ
เอาเป็นซังเนาะ
ครับ
<laughs> จะพูดไตกันเหนื่อย <laughs> แล้วเดี๋ยวดูเขาฟาดข้าวแป๊บนึงเนาะ
ตอนนี้ใช้เครื่องน้ำมันคนครับไม่ได้ใช้เครื่องจักร
เอาเอาแล้วน้ำมันอยู่ไหนอะน้ำมันคนมีอะไรเติมอะ
รถน้ำมันตอนนี้เข้าไม่ได้ครับ
เข้าแล้วเดี๋ยวเดินเซเนาะ
หนทางเข้ายาก
อันนี้เกี่ยวไว้กี่วันแล้วครับถึงมาฟาดข้าวเนี่ยครับ
ได้มั้ยได้มั้ย
กี่วัน
ห้าวัน
กระเฮือ
ห้าวันห้าวัน
ห้าวันเนาะห้าวันก็กองไว้เนาะ
เกี่ยวไว้ห้าวัน ครับ
แล้วก็เดี๋ยวจะเตรียมตัวฟาดข้าวแล้วเนาะโอ้เนาะ
ครับครับ
ฟาดทุกเห็นแล้วนะครับ เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูหนุ่มชาวไตฟาดข้าวครับว่าจะเป็นท่าที่คุ้นเคยที่เราเคยเห็นกันหรือเปล่านะครับแต่ว่าบรรยากาศโดยรอบเนี่ย ดูดีมากเลยกองข้าวเนี่ยที่เป็นนาข้าวในคือเอาข้าวมากองแบบเป็นซุ้มๆๆๆเต็มเลย น้องฝนหลบไปหนึ่งจ้ะ พี่เจอหนุ่มๆแล้วพี่ลืมสาวคิดดูดิ น้ำฝนทนความร้อนไม่ไหวเลยเว้ย เอาตะกร้ามาคลุมหัวแล้วทำไมใครช่างใจร้ายอย่างนี้พาฝนมาตากแดดได้ยังไง
โอ้หมวกหมวกบนดอยมันเป็นอย่างนี้เนาะ
ครับ
ใช้หมวกบนดอยอย่างดีเลย
ผมว่าคนดอย
นี่
เอาแล้วครับก็ตอนนี้คือกางผ้าใบเรียบร้อยครับเดี๋ยวหนุ่มๆจะทำการฟาดข้าวครับเมื่อกี้สืบเสาะประวัติครับได้ความมาว่าอ่าพี่น้าที่โตยผมนี่คือเป็นสาวเมืองนุงโอ้โหนะ
สาวมึงนุ่งแบบ
<laughs> ใครไปเอามาไว้ที่เนี่ย พี่อ้ายเปล่า <laughs> ว่าแล้วพี่อ้ายก็โมโหครับแทนที่จะฟาดผมไปลงกับข้าวซะได้ยังไงเนี่ยฟาดซะแรงเลย โอ้เนาะ พี่อ้าย อย่างนี้เอาแรงกันไหมมาสี่ห้าคนเนี่ยคือเอาแรงกันไหมหรือว่าจ้าง
อ๋อเอาแดงครับ
เอาแรงเนาะ
ครับ
อ๋อเอาแรงนะครับนี่เวลาเขาฟาดก็แบบนี้เลยนะครับ ฟาดเสร็จแล้วก็คือเดี๋ยวก็กองๆไว้แล้วก็จะรวมเนาะแล้วก็ค่อยเอาไปเนาะ
แล้วก็เอาไป
อ๋อครับ นี่ครับ กองกองไว้เขาก็จะมีที่
นางจึงมา
คาดเห็นไหม
ไปมาม่าใช่ไหม อันบ่น่ะจึงมาว่าฟังอ่ะ เดี๋ยวมันสุก
อ่าดูอีกหนึ่งกรัมเขาเดี๋ยวไปแล้ว
เออ
นางเอกของผมดูดิต้องเอาถุงปุ๋ยมาคุมเลยเดี๋ยวพี่ใส่ถุงปุ๋ยแล้วพี่หิ้วกลับเลยไม่เป็นไรรอนั้นแป๊บหนึ่ง
Yeah.
อ่า ดูพี่ไอ้ฟ้านะครับ โอ้โห โอ้โห ครับขอบคุณโทษทีพี่อ่าโอเคนี่ สองคนแล้วครับโอ้โหนี่ครับ อ่าถือว่าเป็นวิถีชีวิตที่ดีงามตามท้องเรื่องกับการที่ได้มาชมวิถีชีวิตของคนไทยในโซนเทิดไทยนะครับเดี๋ยวผมจะต้องเดินทางต่อครับไม่งั้นแล้วเดี๋ยวเราจะไปไม่ถึงจุดหมายครับเพราะอุตส่าห์โม้ว่าจะดีนายเอกก็แต่งตัวมาสวยเพื่อที่จะไปดินเนอร์นะครับปรากฏว่าผมพามาลงทุ่งเสร็จแล้ว ยินดีนำนำค่ะ ขอบคุณมากนะครับ ไปก่อนนะครับก็เดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อไปบนเส้นทางการเดินทางที่คิดว่าน่าจะทำให้เรื่องราวการเดินทางครั้งนี้มีความสุขต่อผู้ชม
ครับ
เหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยนิดหน่อยค่ะ
หลังพี่ยังว่างอยู่นะ
<laughs>
สนใจไหม
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรนะไม่ไม่คือหลังพี่ว่างเนี่ยช่วยดึงพี่ไปทีมันให้น้องขึ้นหลัง
ค่ะ ค่ะ
<laughs> พี่ก็ต้องเดินก้มหน้าแล้วเนี่ยมันสูงไง โอ้ยบรรยากาศดีนะเขาคงกลับมาช่วงเวลายามเย็นนะปกติเขากลับกี่โมงเงี้ย
ค่ะ ปกติจะกลับห้าโมงครึ่งนี่ค่ะห้าโมง
โอ้แล้วอย่างนี้เขาจะฟาดกี่วันเสร็จเนี่ยเป็นหลายๆกองเงี้ย
น่าจะสองสองวันน่าจะเสร็จแล้วมั้งคะเพราะว่าถ้าคนเยอะนี่สองสามวันถึงเสร็จค่ะ
โอ้นะ
ค่ะ
แหม อยากจะฟาดข้าวจังเลยไว้รอฟาดนาน้องฝนก็แล้วกัน
<laughs> ได้ค่ะ
ไปไปขึ้นรถครับ เดินทางมาถึงแล้วนะครับบ้านนาโตนะครับซึ่ง ทางเข้าหน้าหมู่บ้านเนี่ยมีภาษาจีนแล้วก็ภาษาน่าจะเป็นภาษาเมืองใช่ไหม
ภาษา
ภาษาล้านนา
ไม่ภาษาภาษาไทยใหญ่หรือเปล่าคะ
ไม่แน่ใจครับนะครับ
อย่างนั้นหรือเปล่า
มีศูนย์การเรียนรู้ด้วยครับจริงๆแล้วคือเข้ามาเนี่ยเชื่อไหมครับว่านาที่เขาปลูกเนี่ยเป็นนาขั้นบันไดสวยมากแล้วก็เขามีการเก็บเกี่ยวผลผลิตทางการเกษตรค่อนข้างเยอะเลยนะครับชอบมากเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ อันนี้จะสวยอันนี้จะสวยมาก
เออนะสวยมากนะ
อันนี้สวยมากเลยค่ะ
ไหนนี่นะโอ้โหสวยจริงๆ
สวยมาก
เออหันหน้ามาหน่อยดิ โอ้จริงด้วย <laughs> โน่นโน่นวิววิว
<laughs> นั่นค่ะ
เออเหลืองสวยครับเหลืองอลามเลยเนี่ยครับลองดู
อืม
คือเขาก็กำลังอยู่ในโหมดของการที่ว่าฟาดข้าวกันหลายหลังนะเออหลายหลายที่นะ
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าบ้านนี้คือนาโตะนี่คือยังไม่ใช่ใช่ไหม
ยังค่ะ อันนี้เข้าถ้าเข้ามาสู่ตรงนี้ก็จะเป็นนาโตค่ะ แล้วก็ถ้าไปที่นี่ก็จะเป็นห้อยกราดแล้วค่ะ
โอ้ยแต่ว่าไม่มีป้ายบอกทางแต่ว่า
ใช่ค่ะ
มาทางนี้นะ
ค่ะไม่ไม่มีป้ายบอกทางก็คือจะเป็นแค่ตรงนู้นที่เขาบอกว่าเป็นนาโตแล้วก็เข้ามานี่ค่ะ
เพื่อ อ๋อแล้วอีกไกลไหมครับจากนาโตะเนี่ย
ไม่ไม่ไกลมากแล้วค่ะ ประมาณสักสิบห้านาทีก็ถึงค่ะ
อ๋อแต่ว่าทางดีอย่างนี้เนาะ
ทางดีอยู่ค่ะ แต่มันจะเป็นขึ้นเขาลงเขานิดหน่อยค่ะ
อืมไม่เป็นไรหรอกพี่บอกแล้วไงว่ามีน้ำฝนไปด้วยพี่ก็ไปถึงเนี่ย <laughs> จะขึ้นจะลงยังไงก็ไปเถอะ
<laughs> ค่ะ
นะแต่ว่าจริงๆแล้วบ้านนาโตะนี่ก็คือที่เข้ามาเนี่ยก็จะมีการปลูกบ้านแบบคล้ายๆกับ ใหม่เก่าสลับกัน
อันนี้ อันนี้ ค่ะเป็นคนเรือนแบบอะไรนะเขาเรียก
โอ้ ศูนย์การเรียนรู้ใช่ไหม
ค่ะ
โอ้ดูดิสวยมากเลยครับดูศูนย์การเรียนรู้ของเขานะครับ
เป็นมีไก่แล้วก็มีเป็ดแล้วก็มีปลา
มีมีห่านนะครับเลี้ยงห่านเลี้ยงไก่ปลูกผัก
อ๋อค่ะ ค่ะ
หมดเลยครับดูเป็นศูนย์การเรียนรู้เกษตรพอเพียงนะครับนี่ลองดู ว้าวโท
จะไปนั้นค่ะ
น่าสนใจมากเลย ก็คือถ้าจะแวะจริงเขาก็แวะให้ชมได้นะ
ค่ะไปชมได้ค่ะ
แต่จริงเราแวะบนนี้ก็เหมือนกันเพราะว่าถ้าเกิดพี่แวะนานๆเข้าเดี๋ยวเป็ดเป็ดเขาหายไก่เขาหายเดี๋ยวเขาจะตามตัวไปถึงนู่นเลยถึงประเทศไทยก็เลยไม่แวะดีกว่า
อ่าฮะ
อุ้ยเขาทำอะไรกันนะ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะงงๆใช่ใช่ใช่
มันเขามีกิจกรรมอะไรสักอย่างหนึ่งครับ ว่าแล้วก็
ไปดูกัน
ถอยก่อนถอยก่อนมันไม่มีที่จอดรถเลยนะ
ค่ะ
ใจเย็นใจเย็นน้องน้ำฝนเปิดเปิดกระจกให้พี่หน่อยจ้ะเอากระจกลงให้พี่หน่อยจ้ะ
สงสัยก็ต้องถามแล้วค่ะ
เออ สงสัยว่าทำไมถึงสวยขนาดนี้อ่ะกินอะไรเอ่ย
อันนี้ไม่รู้เขากำลังสานเป็นอะไรไม่รู้
ใบตอง
ใบอ๋อเขากำลังจะทำลอยกระทง
อ๋อจะทำกระทง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นไล่ผีอะไรของเขาหรือเปล่ามันเป็นอันนี้ค่ะ
อ๋อน่าจะละทำอะไรกันอยู่ครับ
อ๋อ
ทำกระทงนะครับ เขาเขา
เป็นอาจารย์
เอาเป็นอาจารย์เนาะป้าโทไปเรียกอาจารย์มาคุยแทนที่จะลงไปหาอาจารย์นิสัยไม่ดีเลย
เป็นอาจารย์
โทษที กำลังสงสัยครับว่าทำอะไรกันอยู่ก็เลยแวะดูหน่อยครับ
อ๋อ อันนี้พอดีว่าอ่าเจ้าของบ้านตรงเนี้ยฮะแกมีอายุแล้วเนาะเหมือนกับว่าแกดวนอ่อนแล้วอะไรเนี่ยเรากำลังเตรียมเครื่องพิธีเพื่อที่จะประกอบพิธีสืบชะตาหรือว่าต่ออายุให้
อืม อ๋อ
อ๋อครับขอบคุณมากเลยที่นี่เป็นคนอ่าอะไรครับ
อ่าตรงเนี้ยอ่าชื่อหมู่บ้านนาโตเนาะมันมีอยู่สองชนเผ่าหลักๆเอ่อท่อนล่างเนี่ยจะเป็นไทยใหญ่
ครับ ครับ
ถ้าเป็นท่อนบนเนี่ยเป็นคนจีนนะฮะ
อ๋อครับขอบคุณมากเลยนะครับ
ครับผม ขอบคุณครับ
เวลาสืบชะตานี่เขาก็จะมีพิธีกรรมมีต้องทำหมูต้องมีอะไรด้วยไหมครับทำไก่ไหมครับ
อ๋อ ก็คือทางด้านเราจะเน้นเอ่อทางด้านพุทธเนาะก็เลยจะไม่มีการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตฮะ
อ๋อครับ
ครับผม
ขอบคุณมากนะครับอาจารย์ที่ให้ความรู้
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับไปเลยนะครับขอบคุณครับ
ครับผม
โอ้ยอาจารย์ที่นี่น่ารักมากบ้านนาโตะโอ้ยรถมาแล้วอยู่ไม่ได้ละ นะไปแล้วครับนะน้ำฝนไปกันก่อนอย่าไปขึ้นดอยก่อนนะครับรถรถสิบล้อมาข้างหลังโอ้ยร้านค้าบ้านๆโอ้ยแม่ค้า เขานั่งขายของข้างทางเลยครับหมู่บ้านนาโตะ เนี่ยดูร้านค้าเขาดิ แหลมมากเลย โอ้ดูดีครับนะแล้วก็ที่นี่มาถึงทางแยกเราจะไปซ้ายขวาเนี่ย
ไปทางนี้เราเรียนเลี้ยวเลี้ยวขวาค่ะ
ทางขวานะครับทางขวานะ ดูก่อน โอ้มันไม่เหมือนทางเลยนะมันเหมือนแบบชุมชนอะไรสักอย่างนะ แล้วดูร้านอาหารดิเจ๊ฟ้าตามสั่งแบบบ้านๆเลยอ่ะ เนี่ย โอ้หนอ ดูดีมากเลย มากี่ครั้งแล้วครับน้องน้ำฝน
อ่าครั้งนี้เป็นครั้งที่ สี่ห้ารอบแล้วห้าครั้งแล้วค่ะ
ห้าครั้งนั้นพี่นึกว่ามาครั้งแรกพี่จะได้อืม <laughs> อันนี้หลุดหมู่บ้านแล้วใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็จะเป็นทางขึ้นเขาแล้วเนาะ
ค่ะ ยังไม่ขึ้นเขาค่ะเป็นลาดอย่างนี้แต่เดี๋ยวเราจะไปเจอบ้าน บ้านเก่าๆที่หาดูยากในแถวตำบลเทิดไทยนี่ค่ะ
อ๋อนะ
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวรอชมนะครับว่าน้ำฝนจะพาไปเจอบ้านเก่าๆตามที่ผมอยากเจอไหม แค่เจอน้องคนเดียวพี่ก็โอเคแล้วที่เจอบ้านเก่าๆตรงตามคอนเซ็ปต์ด้วยกันนี่พี่จะไม่ไปจากเทิดไทยแล้วอยู่นี่แหละ <laughs> อ่ะเดี๋ยวรอชมนะครับ สวัสดีครับ
อ้าววันนี้มาตัวเจอตัวจริงแล้วเนี่ย
อ้าวแฟนคลับเราผมรู้ว่าใครมาปาดหน้าอ๋อขอบคุณครับ
เออผมว่าเจอเอ้ยนี่อันนี้ชัวร์นี่นะ ไปไหน
เขาบอกมาดูบ้านเก่าๆตรงนี้บ้านอะไรนะ
บ้านไม่กลาง
บ้านห้วยกาครับ
อ๋อไปตัดเป็นบนตรงเลยครับ
เขาบอกมีบ้านเก่าๆอยู่ขอบคุณมากเลยที่จำได้
ครับผม
โอ้ยตกใจเลยนะฝน เขาขับรถแซงพี่มาปาดหน้าพี่พี่บอกใครเนาะ นึกว่าแฟนนะฝนตามมาโอ้ตายแล้วสิบล้อตามมาแล้ว
เออ ไม่ใช่ค่ะ
พี่ก็รีบเลยอ่ะ เออ
สิบล้อไม่ยอมหยุดเลย
สิบล้อ สิบล้อจะกวาดตูดเลย สิบล้อจับสติกเกอร์รถพี่ได้เลยคราวนี้เราเป็นเรื่องเลยแฟนคลับมาทักนะครับน่ะเห็นไหม พี่งงมากเลยขับรถข้างหน้าเห็นป่ะ ไม่คิดไม่ฝันเลยนะก็ตอนนี้เราเดินทางเข้าสู่บ้านห้วยกระแล้วนะครับ ซึ่งตั้งอยู่ในตำบลแม่สลองในแล้วก็อำเภอแม่ฟ้าหลวงครับ ผมไม่คาดคิดว่า <laughs> ในอำเภอแม่ฟ้าหลวงจะมีสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็บ้านเก่าแก่ยังคงอยู่ด้านในอยู่นะครับเนี่ยพอเข้ามาถึงแล้วรู้สึกชอบในวิถีความเป็นอยู่ของเขามากเลยอันนี้น่าจะเป็นคล้ายๆกับยุ้งข้าวเนาะ
อันนี้เขากำลังทำอะไรไม่รู้อ๋อไม่มีคนข้างในหรือว่ามีหรือเปล่า
น่าจะเป็นยุ้งข้าวแหละ
ค่ะ
ที่เก็บของแล้วก็จะมีแค่อะไรเนี่ยก็จะเป็นแบบเนี้ยเป็นแบบ
อ๋อ ใช่ค่ะ
ร้านขายของแบบนี้ที่เขาใช้ชีวิตประจำวันเลยนะครับ โซนนี้นะครับก็จะเป็นคล้ายๆบ้านไม้ไผ่แล้วก็จะมีเนี่ยฟืนมี หลังคาจากแล้วก็จะมีที่นั่งเป็นโต๊ะไม้นะครับดูดีมากเลยขลังมากนะครับเพียงแต่ว่า อาจจะเปิดตอนเช้าหรือตอนเย็นอันนี้เราไม่รู้ก็ไม่เป็นไรแต่ดูดิ แหมต้องลงไหมเนี่ย คือถ้าไม่ลงก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วคือมากับผมมันต้องไปให้สุดแล้วอยู่ที่ตรงนี้แหละนะเดี๋ยวรถมาเขาขยับเอานะสิบล้อก็กวดตูดจังเลยต้องจอดให้สิบล้อไปก่อนนะครับนะ โอ้โหครับเป็นบ้านเก่าๆจริงเลย คือบ้านห้วยกระนะครับไม่ใช่มีแค่ตรงนี้ครับเขาปลูกจริงๆครับเพื่อใช้เป็นที่อยู่อาศัยแล้วก็พักพิงครับเป็นร้านค้าเพื่อทำมาหากินประกอบอาชีพของเขาเพียงแต่ว่าในช่วงเวลากลางวันเนี่ยอาจจะประมาณว่าอาจจะไปทำไร่ทำนาทำสวนนะเพราะที่นี่ก็คือเข้ามาลึกแล้วก็ใกล้ชายแดนเมียนมาอยู่แล้วเนาะ
ค่ะ ค่ะ
นี่นะธรรมชาติด้านล่างก็คือจะมีในโซนของที่เป็นเขาปลูกพวก พืชผักอะไรเงี้ยอาจจะมีกาแฟกาแฟชาอะไรก็ว่าไปตามนั้นเลย
อันนี้ ใช่มีเจ้าของไม่อยู่
แต่ไม่มีคนอยู่
<laughs>
อะไรนะ <laughs> รู้แล้วเรารู้กันสองคน ไม่คุยแล้วเรารู้กันสองคนหัวเราะอะไรพี่รู้แล้วถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนมาอือหือ บ้านแถวนี้คลาสสิกมากลองดูครับ ลองดูนะครับอันนี้คือน่าจะเป็น คล้ายๆกับเป็นที่เก็บฟืนเป็นห้องครัวครับ เราลองดูตรงนี้ครับดูดิ บ้านหลังคาจากครับ เสมอกับ ถนนเลยครับถนนนี้คืออยู่สูงกว่าด้วยโอ้โหลองดูดิ ป้าโท ไม่ใช่หลังเดียวครับ เยอะมาก น้ำฝน
ค่ะเยอะ
ลงได้ไหม
ลงได้อยู่ค่ะ
ลงแป๊บหนึ่งครับ ตรงนี้ยังไม่มีรถมานะครับ คือจะบอกก่อนนะ ตรงนี้จะเป็นแนวรอยต่อระหว่างประเทศไทยและประเทศเมียนมานะครับ ซึ่งเราสามารถมองได้จากโซนบริเวณที่เราอยู่บนเนี้ยนะครับ นี่คือเลยเขาสองลูกไปเนี่ย เป็นฝั่งเมียนมานะครับนะแต่ว่าตรงเส้นทางเนี้ยก็จะเป็นเส้นทางของคนชนเผ่าที่อยู่ตรงเนี้ยน่าจะเป็นคนอาขาแหละ เท่าที่เราฟังมา แล้วดูดิ บ้านอะงามมากนะ
ค่ะ
โอ้โห ดูดิ สวยมากเลย แล้วตรงนี้คือไปไหนอะน้องน้ำฝนเส้นเนี้ย
เส้นนี้นี่ไปไปหมู่บ้านเขาค่ะเข้าบ้านเขาค่ะเส้นนี้จะไปเข้าบ้าน
อ๋อ อ๋อนะ คือบ้านดูดิ เนี่ย
บ้านเก่ามากเลย
เออ เก่าจริงๆอ่ะ สมคำล่ำลือที่ว่าเออเรายังได้เห็นแบบบ้านเก่าๆอยู่ในประเทศไทยในโซนที่เป็นตัว
ค่ะค่ะ
จังหวัดเชียงรายที่หลายคนอาจจะยังไม่เคยรู้ลองดูนะครับเนี่ย
ค่ะ
โอ้โห ดูคลาสสิกมากนะ
ค่ะ
ใครไม่มาเที่ยวเชียงรายครับ ก็ไม่รู้ครับ วันนี้ผมมาเพื่อที่จะนำเสนอเรื่องราวดีๆ กับคนนำทางที่พร้อมที่จะทำให้ทุกคนมีความสุขบนเส้นทางที่ผมได้มอบให้
อันนี้ เจ้าของบ้าน เจ้าของบ้านยังอยู่ค่ะ
เจ้าของบ้านอยู่คุยได้นะ รถจอดขวางทางนะ
ค่ะก็ได้ ค่ะนี่เขากำลังรับ
อ๋อ ปกติแล้วกลางวันเขาอาจจะไปทำไร่ทำนาทำสวนบางคนก็อาจจะมาพักผ่อนก็มีบ้างครับ ดูดิ ดูดีจริงๆเลย โอ้โห ต้นไม้ต้นไร่ต้นหญ้าต้นอะไรครับ ปลูกไว้เต็มเลยนะครับ โอ้โห รู้สึกดูดีมากนะ เฮ้ยนะ นี่เนี่ยลองดูประตูดิ ประตูก็เป็นรั้วไม้ไผ่ ตามคอนเซปต์การเดินทางที่ผมอยากเจอเลยนะ
ค่ะ
ใครอยู่ ใครเรียกว่า เอาลองลองดูนิดนึงครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต เอ่อ ล่ำลาบรรยากาศในช่วงที่เราอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าตรงนี้คือเรารู้สึกว่ามันใช่เลย เพียงแต่ว่าเราไม่มีคนในพื้นที่รู้จัก
อ๋อค่ะ
จริงๆถ้ามีเนี่ย รับรองว่าเราจะนำเสนอให้เต็มที่นะ อยากจะให้นางเอกพี่ทำกับข้าวในครัวโบราณโบราณอย่างนี้จังเลย
ค่ะค่ะค่ะ <laughs>
ได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้หมดนะ
ได้หมดค่ะ
อ่ะโอเค เข้าไปดูข้างในต่อไปเขากำลังทำอะไรอยู่
ค่ะ ค่ะ ใครกันเนี่ยอะไรไม่รู้
เราจะคุยรู้เรื่องไหม อย่างนี้คนละภาษาใช่ป่ะ
คนละภาษาไม่รู้เรื่องแน่นอนค่ะ
เออ สวัสดีครับ มาเที่ยวหน่อยนะครับ ได้เนาะ ได้นะครับ ฟังออกใช่ไหมครับ รู้เรื่องใช่ไหมครับ ฟังออกไหม ไม่ค่อยได้นะฮะ อ๋อเนาะ
เป็นบ้านเก่า
ครับ เป็นบ้านเก่าจริงนะครับนี่ ลองดู
ค่ะ
คุณป้ากำลัง อ่า ทำอะไรกำลังจะเย็บผ้าเนาะ วันนี้ไปทำนาไหม ทำนาไหม ทำนามาเนาะ
ดูไว้มาแล้ว ชั่วโมง
อ๋อ
เขาเอา
ฟังไทยรู้เรื่องไหมครับ
ไม่รู้จักครับ
ไม่รู้จักครับ <laughs> ไม่รู้เรื่องเลย ไม่รู้จักเลยนะ โอเค เอา เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราล่ำลาบรรยากาศตรงนี้ไปกันนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ตามชมนะครับ รู้สึกชอบมากกับบรรยากาศที่ ได้มาเห็นครับ น้ำตรงน้ำเต้ามีหมดนะ เดินทางกันต่อ น้ำฝนปะ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
เน่ใช่ไหมคะ
อ้าว
โอ้ยสวัสดีค่ะ โอ้ย เอฟ ซี
<laughs> ยังไม่ทันอะไรเลยเปิดคลิปมาสวัสดีค่ะ เอฟ ซี อ้าว
โอ้ยพี่เน่
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เปิดคลิปแทนที <laughs> อะไรที่นี่ที่ไหนแนะนำหน่อยครับจะเปิดคลิปพอดีเลยพี่แน่จะไกลเลยที่นี่บ้านอะไรครับเนี่ย